สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 30 กรกฎาคม 64 ราคาทองล่าสุดบวกค่ากำเหน็จมารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 30 กรกฎาคม 64 สำหรับวันนี้ราคาทองปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องครับ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองคำปรับเพิ่ม 100 บาท ส่งผลให้ราคาทองคำแท่งรับซื้อที่ 28,300 บาท ขายออกที่ 28,400 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ 27,788 บาท และขายออกที่ 28,900 บาทครับท่านผู้ชม ราคาทองโลกโกสปอร์ตอยู่ที่ระดับ 1,827 เหรียญต่อออนซ์ ค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ 92.47 จุด และค่าเงินบาทอยู่ที่ 32 บาท 90 สตางค์ก็อ่อนค่าลงอีกนะครับ ราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียม แต่ละร้านอาจจะไม่เท่ากันนะครับ และรวมถึงราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย แต่ละร้านก็ไม่เท่ากันเช่นเดียวกันขึ้นอยู่กับลวดลาย ค่าฝีมือ โปรโมชั่นและส่วนลดของร้านนั้นๆครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับราคาทองคำสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับ